Face in your face.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ แล้ววันนี้นะครับเอารถหลุดจอง 1 คันนะครับ มารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจในตัว Honda Accord นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับเป็น Accord 1.5 EL Turbo นะครับปี 2019 ตัวรถเป็นสีเทาดำโซนิกนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปแต่ออปชั่นท่วมนะครับผมบอกเลยนะครับป้ายแดงเปิดตัวอยู่ล้าน5ล้าน6นะครับตอนนี้ทอโต้เสนอขายนะครับในราคาสุดพิเศษเลยนะครับไม่ข้าม 1 ล้านบาทนะครับคันนี้ก็จัดไปเต็มนะไฟหน้าเป็น LED นะครับเป็น LED มาพร้อม Daytime Running Light นะผมบอกเลยว่าถ้าใครได้ ไปปะกับตัวไฟตัวนี้นะครับในการแบบต่างๆนะต้องบอกว่าเบิกใหม่ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำให้รถคันนี้ดูแบบดูซีดานดูสปอร์ตดูแพงนะครับคันนี้เราขายในราคา 989,000 บาท นะครับไฟหน้าของเขามีขนาดเล็กและยาวนะครับเป็น LED เต็มดวงนะครับมาพร้อมไฟ Daytime นะครับ ตัวกระจังด้านหน้านะครับจะเหมือนตัว Civic FE นะครับน่าจะคล้ายๆกันแต่ตัวนี้มันจะตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับในตัว Honda Accord ตัวนี้ต้องบอกว่า Minor Change ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ Minor Change ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด Body Part รูปคันรอบคันนะครับแล้วก็ตัวดีไซน์นะครับการวางเครื่องยนต์ฐานความกว้างของล้อหรือว่ากระจังด้านหน้าและกันชนด้านหน้าก็ Minor Change ใหม่หมดคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับปลดประจำการนะครับเลขไมล์ 95,000 กิโลนะครับรถปี 2019 นะครับเสนอขายในราคา 989,000 บาทผมบอกเลยว่าขับง่ายอัตราเร่งดีเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 1,500 เทอร์โบนะครับและรุ่น EL ก็ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับดิส4ล้อไฟหน้า LED นะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวประวัติศูนย์นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับเป็นตัว EL นะครับเป็นรุ่นรองท็อปก็จะเป็นแม็ก two-tone นะครับปัดหน้าเงานะครับเป็น5ก้านนะครับล้อเดิมๆ นะครับยางตัวนี้นะครับเป็น 22550 R17 นะครับเป็นยางของ Yokohama Advan นะครับยางปี 2021 นะครับดิสเบรกสวยๆเดิมๆสีเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้ นะ Honda Accord คันนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าภายในเนี่ยกว้าง แล้วตัวรถมีน้ำหนักเบา นะเวลาลองขับอ่ะมันจะแตกต่างจากตัวรถ ประมาณคล้ายๆอย่าง Camry อย่างเงี้ยอาทิเช่นนะครับจะรู้สึกว่า Accord คันนี้เบากว่าแต่รถ Accord อ่ะ ดูกว้างแล้วก็ใหญ่กว่านะครับ ด้านข้างนะตรงชายล่างของ Accord เนี่ยก็จะมีตัวเส้นโครเมียมตัดมาเห็นไหมครับมีเส้นโครเมียมตรงนี้ตัดมาแล้วก็พร้อม Aerodynamic Design ตรงประตูนะครับ ในเรื่องของอากาศนั่นเองนะครับแล้วก็ประตูกันชนฝากระโปรงคิ้วหน้านะครับสีเดิมทั้งคันนะครับเห็นเลยนะคันนี้สวยๆ นะครับคันนี้ก็จะมีพวกตัว Honda Sensing มานะพวกตัวควบคุมต่างๆที่เป็นไฟฟ้า นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟ LED อยู่แล้วนะครับกระจก Honda แท้เดิมกุญแจ Smart Keyless ครบ2ดอกนะครับสำหรับตัว Honda ตัวนี้ นะก็จะเหมือนตัว ที่อยู่ในตัว Civic นะที่สามารถ สตาร์ทรถจากรีโมทได้นะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถจากรีโมทได้ อย่างเช่นเราจอดทิ้งไว้ นะครับ เรากด ล็อกรถหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเรากดปุ่มเนี้ย ค้างไว้นะครับรถก็จะสตาร์ทแล้วก็จะเปิดแอร์เอง นะครับ เวลาเราเข้ามาที่รถมันก็จะไม่รู้สึกร้อนนั่นเอง นะครับ ตัวนี้ตั้ง เสนอขายในราคาต่ำนะ 989 นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาที่บริษัททออโต้ได้นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลย นะผมบอกเลยว่ารถคันนี้คุ้มมากๆนะคุ้มมากๆนะทั้งเรื่องดีไซน์เรื่องสมรรถนะนะครับ แล้วก็ปีรถที่สูง นะครับ แล้วก็ได้ทั้งยางปีใหม่ปี 21 นะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับดิส4ล้อ นะครับรถประวัติศูนย์นะครับ ไม่มีเคลมเลยนะครับ ชุดแต่งกันชนนะครับ ก็จะมีเส้นโครเมียมประกบมาให้นะครับทำให้รถดูหรูดู luxury มากขึ้น แล้วก็มีไฟด้านท้ายเป็นไฟทับทิม นะครับพอมาถึงไฟด้านท้ายของ Accord เนี่ยก็จะมีตัว minor change ใหม่หมดเลยนะครับไฟก็จะแบบใหญ่ขึ้นนะครับและเป็น LED มีแค่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยที่เป็นหลอดไส้ นะครับคันนี้ก็มีกล้องมองหลังให้นะครับ แล้วก็ducktail นะเป็น ducktail แบบไม่ได้เป็นติดนะ มันเป็นดีไซน์เขามามันจะ slope นิดนึงนะ แล้วมันก็จะยกท้ายขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าสีสวยมากๆสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถประวัติศูนย์ป้ายแดงมือเดียวนะครับ ใครซื้อรถกับเราก็เอาประกันเครื่องเกียร์ไปเลย1ปีนะครับนี่ดูรถ อันนี้รอบคันนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยรถสวยๆ นะครับ ผมบอกเลยว่าไมล์95,000ถือว่าประมาณหนึ่งนะครับ ไม่เยอะนะรถ3ปีนะครับ ไมล์95,000รถ3ปีก็วิ่งปีละ30,000ก็ สบายๆเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับเขาก็วิ่งใช้งานทุกวันอยู่แล้ว นะครับ แต่กับราคาที่หายไปนะ ผมบอกเลยว่าคุ้ม นะล้านกว่าเลยนะล้านถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ1.6 ล้านหรือเปล่าหรือ1.4 ล้าน นะครับ แต่คันนี้ซื้อในตอนนี้ในราคา 989,000 บาทนะครับ ได้รถโครงสร้างเดิมมือเดียวป้ายแดงนะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับแผงประตูก็จะเป็นสีเบจนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีลายไม้ตรงนี้มานิดนึง นะครับ ฟิล์มก็เป็นลามิน่า กระจก Honda กระจกตัวนี้เป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับสำหรับ Honda Accord นะ เรื่องของ Honda นะ ต้องบอกว่าตัวภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาเอาใจใส่มากๆ เพราะว่ามันกว้าง นะครับ มันกว้างแล้วมันนั่งสบาย นะครับสำหรับตัว Honda Accord นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ แล้วก็มีม่านหลัง นะครับ มีม่านหลังมีอะไรให้นะครับครบๆเลยคันนี้ มีกล้องบันทึกหน้าหลัง มีกล้องมองหน้าหลังนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนนะขนาดใหญ่ที่สามารถ ปลดไปด้านหลังได้นะ ไปหยิบของจาก ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายได้ นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องใช้งานนะ ก็ถือว่า 100%นะครับ ห้องโดยสารตอน 2 กว้างแล้วมีแอร์ด้านหลังให้อีก นะครับ พอมาถึงด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ แล้วก็แอร์เป็น dual zone นะครับเบาะไฟฟ้าคู่ Air Dual Zone นะครับจริงๆตัว Honda เขาแทบจะไม่ได้ขายออปชันนะเขาไปเน้นเรื่องเครื่องยนต์นะเรื่องสมรรถนะการขับขี่แล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันนะเนี่ยแผ่นเพจเดิมนะครับรถ Made in Thailand นะมีบาร์โค้ดมี QR code ให้สแกนทุกอย่างปกติ ประตูเดิมทุกบานนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับแผงประตูด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นกระจกออโต้แล้วก็มีลำโพงมีที่วางแก้วน้ำให้ นะครับเนี่ยซอกประตูนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลย นะครับรถสวยๆเดิมๆนะคันนี้ก็มีแอร์แบ็กมาทั้งหมด7ใบนะครับด้านหน้ามีแอร์4 6ช่องนะด้านบน4ที่เท้า2แล้วก็เป็น dual zone แยกซ้ายขวาได้ นะครับมีหน้าจอ iTouch ขนาดใหญ่นะตั้งขึ้นมานะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB นะครับตัวนี้จะไม่มี CD DVD แล้วนะครับแต่ว่าเราใช้ HDMI นะครับในการเชื่อมต่อแล้วก็ Apple CarPlay Android Bluetooth ได้หมดเลย นะครับเขาก็จะมีช่องเก็บของอย่างดีนะ ก็จะมีที่เสียบ ตัวที่เป็นรูปโทรศัพท์กับ USB อันนั้นคือต้องใช้สายแท้นะครับของ iPhone หรือว่าของ Android นะครับมันจะสามารถเปิด Google Map นะครับแล้วจะไปแสดงผลหน้าจอได้โดยอัตโนมัตินะครับซึ่งเสถียรมากๆอันนี้ทำออกมาดีนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT โหมดการขับขี่มีให้2โหมด นะครับโหมดประหยัดน้ำมันและโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับดีมากๆสำหรับรถเก๋งสมัยใหม่นะที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับตรงที่เท้าแขนนะครับก็จะเป็น2 step นะครับมันมีตรงนี้นะเลื่อนได้นะจะเอาหน้าเอาหลังแล้วก็มีที่เสียบที่ชาร์จด้านในอีก1จุด นะครับเพราะฉะนั้นนะผมบอกเลยว่าในราคาเนี้ย คุ้มมากๆนะแล้วก็มาพร้อมพวงมาลัยที่เป็น Full Multi Function นะครับมี Cruise Control นะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมหน้าจอมี Memory เบาะให้2จุดนะครับปุ่ม Push Start นะมาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับที่อยู่หลังพวงมาลัย นะครับต้องบอกว่าถ้าใครใช้งานตัว Paddle Shift คล่องๆนะจะรู้เลยว่ามันสมควรที่จะมีนะครับในรถที่มี segment ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับแล้วตัวรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะผมบอกเลยว่ารถมีเสน่ห์มากๆนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดตัว หน้าปัดเรือนไมล์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่หน้าปัดเรือนไมล์ใช้งานยังไงเนี่ยพอผมเปิดประตูเข้ามานะเบาะมันสไลด์เองนะครับเพราะว่ามันจะล็อกตัว memory จุดแรกไว้ที่เขาเซตไว้ นะครับแต่อันนี้ผมเปิดหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นมาแล้วนะก็จะมีเข็มกวาด นะทุกอย่างเดิมหมดนะครับเนี่ยเลขไมล์ 95,421 กิโล นะครับหน้าจอ iTouch ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับก็ touch screen ได้รวดเร็วนะครับทันใจนะเชื่อมต่อ USB port 1 port 2นะครับเข็มทงเข็มทิศอะไรมีให้หมดนะครับค่อนข้าง smooth เลย นะครับ คันนี้ก็มีพวก traction control แล้วก็ทิศ A ทิศ B นะครับก็ถือว่าเป็นรถใช้งานที่ดูดีอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ในราคา 900,000 เนี่ยผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถตัว segment ใหญ่ๆ นะครับคือขับทางไกลเนี่ยไม่มีเมื่อยและทางใกล้ก็ประหยัดน้ำมัน นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 เทอร์โบนะครับเป็นรุ่น 1.5 EL Turbo นะครับคือเครื่องยนต์สมัยใหม่นะครับ CC จะน้อยแล้วเขาใช้ตัวเทอร์โบมาเป็นแรงอัดอากาศ นะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้รถได้อัตราเร่งดีในรอบต่ำรอบสูงนะครับคือขับง่ายมากๆไอ้ตัวโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดิม ซีลทางมะพร้าวเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหัวโช้คเดิม นะครับไม่มีสนิมนะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือรถที่การันตีคุณภาพนะครับจากบริษัททอโต้นั่นเอง นะครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะแท่นโครงแท่นเครื่องเดิมหมดเพราะมี paint mark อยู่นะครับเครื่องยนต์ก็เป็น Honda Dream Earth นะครับตัวเทอร์โบอยู่ด้านหน้านะครับมีแผ่นอลูมิเนียมกันความร้อนให้นะครับทั้งจากหม้อน้ำแล้วก็ตัวห้องเครื่องยนต์ นะครับฝาวาล์วไม่มีปิ้นนะครับรถเดิมๆนะครับ คันนี้นะผมบอกเลย 989,000 บาทไม่แพงเลยนะครับฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับถ้าจะซื้อคนเดียวเนาะรถ 989 ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 ประมาณ 17,000 17,000 18,000 ประมาณนี้นะครับรายได้ก็อยู่สัก cover 2 เท่าแล้วกันเนาะง่ายๆนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับเป็นตัว Honda Accord ตัวนี้ นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่เป็น High Performance สมรรถนะสูงขับง่ายนะครับไม่เหนื่อยไม่เมื่อยประหยัดน้ำมันนะครับแล้วสีสันที่โดนใจแบบนี้นะ 062-640-7776 นะครับแล้วพบกับผมเนสทอโต้กับเจ้า Honda Accord 1.5 EL ได้เลยที่บริษัททอโต้ครับขอบคุณครับ